สำหรับงานสารบรรณกลางนะคะ แต่ละสำนักเขาจะส่งหนังสือเข้ามาเพื่อให้เราออกเลขทะเบียนหนังสือส่งออกนะคะ ให้เราไปที่รอรับ สังเกตว่านะคะ หนังสือที่เข้ามา จะมีแต่เลขข้างหน้า แต่ไม่มีลงท้ายนะคะ อันนี้คือหนังสือที่เขาจะให้เราออกเลขเล่มทะเบียนนะคะ ให้กดรับหนังสือก่อน แล้วเลือกลงชื่อไม่ลงทะเบียนรับหนังสือนะคะ ซึ่งเราจะไม่เอาเลขค่ะ คลิกตกลง เมื่อรับหนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดดอกด็อกค่ะ เลือกเล่มทะเบียนให้เขาตรงนี้นะคะ เลือกเล่มทะเบียนส่งภายนอกค่ะ แล้วก็คลิกตกลง แล้วก็คลิกตกลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อข้อมูลปรับปรุงเรียบร้อยก็คลิกตกลงอีกครั้งค่ะ เมื่อเลือกเล่มทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ส่งหนังสือฉบับนี้ ไปให้กับผู้อำนวยการ สำนักได้เลยค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ต้องดูด้วยค่ะว่า เขาจะให้ใครเป็นคนลงนาม ก่อนที่เราจะส่งออกนะคะ ให้ดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ โทษนะคะ ถ้าสมมติว่ามันออกมาแบบนี้ เอกสารที่เรารับไว้อะค่ะ มันจะค้างอยู่ในรอลงนาม ถ้าเรายังไม่ส่งไปไหน อย่างในรอลงนามเนี่ยค่ะ เราต้องสังเกตตรงนี้นะคะ ถ้ากดดอกด็อกขึ้นมา ดูตรงนี้สังเกตตรงนี้ค่ะ ว่าเขาจะให้ใครลงนาม ถ้าเขาให้รองลงนาม ก็ส่งไปหารอง ถ้าเขาให้ผอ.สวก.ลงนาม ก็ส่งไปให้สวก.หรือถ้าเขาให้ผู้อำนวยการผอ.สำนักอะค่ะ แต่ละสำนักลงนามเองก็ ให้ส่งไปแต่ละสำนักนั้น นะคะ เสร็จแล้วก็กดส่งได้เลยค่ะ เลือกผู้อำนวยการสำนัก แล้วก็กดส่งตรงนี้ค่ะ หนังสือก็จะเข้าไปที่เลขาของผอ.นะคะ หากไม่แน่ใจว่าหนังสือที่เรารับมาค่ะ เขา จะให้เราออกเลขหรือไม่ เขาอาจจะอยู่ๆก็ทดสอบออกมาเนี่ยค่ะ แสดงว่าหนังสือตัวเนี้ย ไม่ได้ใช้งานจริงนะคะ หากไม่มั่นใจก็สอบถาม ผู้สร้างหนังสือก็ได้ค่ะ เมื่อ ดำเนินการตรงนั้นเรียบร้อยแล้วก็ออกได้เลยค่ะ ทุกครั้งนะคะ สังเกตตรงรอรับค่ะ ว่ามีหนังสือเข้ามาไหม ซึ่งเป็นหนังสือจากนอกสำนักให้เราออกเลขเล่มทะเบียนให้ค่ะ